สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่สองเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะอางวดที่ผ่านมาเนาะแนวทางของปู่บุญมีนะคะเล่าเขามาเป็น สามสองแล้วก็สี่สี่นะคะสามสองนี่ก็คือล็อกเงินล้านเป็นตัววิ่งแต่ว่ามานํกันนะคะพี่น้องคะจับคู่กันมากคือสามสองค่ะบัดนี้สี่สี่นะคะในโค้งสุดท้ายปูเราได้อ่าเลขใบไม้นะคะพี่น้องคะเราได้สี่สี่หนึ่งนะคะพี่น้องเกือบแม่นสามตัวนะคะพี่น้องคะก็เลยเขามาเป็นสี่สี่กับสามสองเนาะพี่น้องเนาะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่บุญมีค่ะว่างแนวทางต่องวดค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
นะเจริญพรเจริญพร จังได๋น้อ
โอ้ คือคักแต่เนาะค่ะปู่
อืม
ใบไม้ไหม
ตกตกใบไม้กะตาอยู่ใบไม้โอ้ยใบไม้เสียดายใบไม้
โอ้ถ้าแม่นกลมๆมีกลมๆน้ำนองก็สิสามตัวบนนี้เนาะค่ะปู่
เสียดาย ไม่ขีดไหมมันไม่ขีดมันเลยบ่เป็นกลม
ค่ะ
ๆกลมๆไปอยู่สิมพลีพุ่นติ
<laughs> ค่ะปู่
อืมอืมคันมันอยู่นำกันนี่โอ้ยจะมันสิคักแน่เด้อ
ค่ะ
ไปอยู่พระสิมพลี
ก็บ่อยู่ใกล้กันแน่จักหน่อยเนาะค่ะปู่
มันอยู่ใกล้กันอยู่แต่ว่ามัน ประมาณ ร้อยเมตรพุ่นล่ะ
ค่ะ ก็คักอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
เก้านี่เห็นสี่ศูนย์ เบิ่งยามใดก็สี่ศูนย์เนี่ย
ค่ะ
มันหากสิมีตัวต่ออยู่แต่ผู้บ่ไปเบิ่ง ผู้ได้ไปเบิ่ง ก็สิไคอยู่ เอาบ่เป็นหยังเอาใหม่
ค่ะปู่
เออ
อันวิ่งของเงินล้านนั่น
เดี๋ยวนี้ก็เอา
ปู่คะวิ่งของเงิน
อันใดลงก่อน
<laughs> วิ่งของเงินล้านน่ะ
ล็อกเงินเออ
<laughs> วิ่งของเงินล้านก็มา
เออล็อกเงินล้านวิ่งวิ่งเข้าทั้งทั้งเข้าทั้งสองตัวเลย
เออ แม่นค่ะปู่
วิ่งเงินล้าน สองสาม
ค่ะ
สองสามสามสอง มันจังได๋จะมันลอยออกจากซั่น ตัวน้ำมนต์มันมันมันออกข้างหน้าเบิดทั้งสามตัวเลย
แม่นค่ะปู่
ห้าสามหกเนาะ
ค่ะ
สี่สี่สี่โอ้ยมันกับมันหันหลังมาจักหน่อยนี่ก็สิเจ้าก็สิได้หลายอยู่
ค่ะ
แต่บ่เป็นหยังเอาไม่มันถ้ามันเป็นเลขเป่ามันเป็นจังซี่ล่ะหลวงปู่บ่บ่ได้กินดอกกับเลขเป่า
ค่ะ
มันบ่เอามาทางอื่นล็อกเงินล้านล็อกข้ามเจ็ดบ่ได้กินดอก
ค่ะ
เพราะว่ามันมันบ่เคยเข้าบ่เคยถือจักเที่ยเลขล็อกอันมันเป็นอันข้ามมันเป็นอันเลขเป่า
เป่า อ๋อ ค่ะปู่
คันคันมันเป่ามายามใดหัวล้านแดงครึ่งหมดแล้วบ่ถือ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เอาสำหรับมื้อนี้ก็เอาข้ามเสียนลงก่อนเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
เสียนนี่เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็มาคือกันนั่นล่ะมาสามตัวหนึ่งอืม
ค่ะ
นี่วิ่งเขาเจ้าก็มาสามผู้ใดวิ่งสามมันก็สิได้ล่ะคันวิ่งหกน้ำปูวงกลมไปมันก็พลาดไปบักแง่บักโขพุ่นแหล้ว
ค่ะ
มานี่ก็ล็อกข้ามเสียนลงก่อนมื้อนี้เอาตัวกันลงให้พร้อมเอาตัวกันมีเลขสี่ตัวมีสามศูนย์เจ็ดสี่
ค่ะ สามศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
เลขสี่เลขสามตัวทั้งบนเอาไปวิ่งนั่นก็มีห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งค่ะปู่
เลขกันมาประดับขอดนี่ดาวประดับขอดนี่หกเก้าสอง
หกเก้าสองค่ะ
อันนี้เขาเจ้าเป็นประดับขอดโดนจังมาเท่นี่ปีนี้ว่าท่านเห็นมาเที่ย
ค่ะ ค่ะปู่
สงสัยสิตลอดปีหรือสิมางวดนี้ก็บ่จักเอาเอาจับไปวิ่งนั่นก็คือห้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
ห้าแปดหนึ่งนี่สามตัวมันสิมาตัวหนึ่งมันมันมันแยกออกจากกันแล้วดิ
ค่ะ
แยกออกจากกันแล้วเพราะว่ามันเข้าสองงวดสามงวดแล้ววะ
แม่นค่ะปู่
อืมมันเข้าสามงวดแล้วตอนนี้มันที่แยกออกจากกันมันที่แยกบนล่างแล้วบัด ก็เลยที่จับคู่ให้ก็มีสามสี่
ค่ะ
สามเจ็ด
ค่ะปู่
สามศูนย์
ค่ะปู่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะปู่
มีสี่คู่บัดนี้ตัวกันเด้อบัดนี้กัน
จ้า
อืมตัวกันไว้นี่ก็คือเจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
อืมเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
อืมเอาสองตัวเท่านี้ละกันไว้กันหลุด
ค่ะ
กันหลุดนี่แหละล็อกขามเสียนก็มีหกคู่อืมหกคู่ส่วนสามตัวนั่นก็จักสิมานำกันบ่มานำกันเด้องวดนี้
ค่ะ
เพราะว่าก็เล่นวิ่งไว้ละดีวิ่งไว้วิ่งไว้นี่สิบ่พลาดเลยสามตัว
ค่ะ
ลงทุนจักหกร้อยก็สิบนล่างบ่ได้กลับยากอืมบ่ได้กลับยากดอกซื้อเลขตัวเดียวเนาะ
ค่ะปู่
แต่แต่ว่าคูณบนล่างไว้คันออกล่างมันก็ได้หลายอยู่ได้คุ้มคืนอยู่
ค่ะ
อืมอืมคันออกบนมันก็ได้ต่อทุนอยู่ได้ทุนคืนอยู่ดอก
ค่ะ
นี่แหละครับอันนี้คือล็อกขามเสียนอ่ามีสามสี่สามเจ็ดสามศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็ตัวกันก็คือเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ค่ะ
นี่ปู่บ่ทันเน้นเด้อบ่ทันเน้นให้
ค่ะปู่
บ่ทันเน้นบ่ทันได้ฝันเกี่ยวบ่ทันได้ไปเลาะเบิ่งเลขอยู่ว่าสิมาตัวใดอืมไปเลาะเบิ่งก่อนหาเลาะเลาะหลังเลาะซ้ายเลาะขวาซะก่อนถ้ามันเหี่ยอยู่นำทาง
ค่ะ ค่ะปู่
ก็สิได้เก็บมาใส่กันตัว
ค่ะ
มันนี่ก็สิไปล็อกเงินล้านเนาะล็อกเงินล้านนี่เขาเจ้าสิบ่พลาดดอก
ค่ะปู่
อืมงวดก่อนนี่ก็เข้าถึงถึงบนเนาะ
ค่ะปู่
สองตัวบ่ได้กลับเลยงวดก่อนงวดนี้ก็ได้เอามาลงเบิ่ง
ค่ะ
เอาเลขวิ่งเว้ยเอาเลขวิ่งมาเบิดทั้งสองตัวเลยกูนึกว่ามันสิบ่มานำกันติก็เลยบ่ได้จับคู่ใส่ให้มาสองมาสามสองตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปู่ให้สองสาม ตอนนี้ก็มีมีจักตัวแล้วนี่งวดนี้มีมีสี่ตัว
ได้ค่ะปู่
สี่ตัวนี่ก็มีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
โอ้ห้าหนึ่งนี่มันออกลาวบ่ถอยเด้อนี่ห้า
แม่นค่ะปู่
หนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งอยู่หั่น
<laughs>
โอ้ยเลยบ่บ่หนีจากหันจักเที่ยวหรอก
ค่ะ
ส่วนเอาไปวิ่งก็มีมีสี่กับห้าเด้อสี่กับห้า
สิบ่มานำกันอีกติค่ะปู่งวดนี้
อืมมันคันมันสิมานำกันก็ซื้อไว้เบิ่งซั้นแหล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวสิเอาสี่ห้าลงไว้จักคู่หนึ่งก็ได้
ค่ะปู่
เพราะว่าก็เน้นไปมันมานำกันบ่หั้น
ค่ะ
งวดนี้หรือมันสิมาอีกก็บ่จักแต่ปู่ก็บ่ทันฝันเกี่ยวแต่กำลังเฮ็ดอยู่
ค่ะ
นี่ก็บ่บ่ทันได้แล้วเดะนี่รอบบ่ทันได้แล้ว
ได้แล้วบ่ค่ะปู่
บ่ได้ครึ่งเดียวนะ มันมันยากงานแม่สอบศพบ่ได้เซาเลยแม่
ค่ะปู่
ออกจากเรือนออกจากเรือนนี่ก็ไปลงเรือนพู้นผู้ตายเมื่อคืน
ค่ะ ผู้เฒ่าติค่ะปู่
ผู้เฒ่าเฒ่าเบิดแรงติเฒ่าเบิดอายุขัย
ค่ะ
มันได้แปดสิบกว่าปีแล้วหวา
โอ้ย อายุยืนเนาะค่ะปู่
อืมผมบ่ทันได้สรุปอยู่ว่าได้แปดสิบเท่าใดส่วนส่วนผู้ผู้เผามื้อนี้ปู่ก็ลืมถามเขาได้สี่สิบสี่ปีแหม
โอ้เหรอคะ
อือปู่ก็ลืมถามคันปู่ถามเขานี่ก็สงสัยคักขนาดเขาเจ้าถูกว่าซั่นเดะล่ะถืออายุมัน
อืม เหรอคะ
ก็เอาเลขเอาเลขมาแต่ไสวะเนาะเอาเลขอายุผู้ตายนั่นเอา
ป๊าดแต่คนตีเป็นกะสิสามโตพุ่นเด้เนาะค่ะปู่เนาะ
ศูนย์สี่สี่
อา
อายุมันสี่สิบสี่สิบสี่ปีแหมอายุแหม
เออค่ะ
โอ้ ยปู่ปู่ไปถามมันบ่ไปสวดมนต์บ่ได้ถามมันเบิ่ง
ค่ะ
บ่ได้ถามเขาเจ้าเบิ่งเอ้าบ่เป็นหยังมันสิตายอยู่ดอกคน
<laughs>
ถามไม่ก็ได้ เอาไม่ก็ได้
ค่ะปู่ ค่ะ
ที่ละอันล็อกเงินล็อกเงินล้านนี่ก็เดี๋ยวผู้เฮ็ดแล้วเนาะจังค่อยลงเต็มเนาะ
ได้ค่ะปู่
เอา เอาเครื่องเดียวซะก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวล็อกเงินล้านเอาสี่คู่ซะก่อน
ได้ค่ะปู่
บางที่ผู้ที่จับสามตัวให้
ค่ะ
มันก็ไปทั้งไปอ่ะบอกทั้งหน้าเบิดจุดตัว
ค่ะ
มันก็เลยพลาดไปห้าสามหกห้าสามหกอยู่ทั้งหน้าพุ่นโอ้ย
<laughs>
มันคือว่าทั้งหลังมันก็สิก็สิถือ
ค่ะปู่
สองงวดแล้วเด้เลขเล่าคือกันเลขเล่าก็ไปอยู่ทั้งหน้า
ค่ะมาอยู่ทางหลังให้แน่ก็บ่ได้เนาะค่ะปู่
ตัวเขาเจ้าบ่เอา อืมเป็นจะเป็นตัวอยู่ทั้งหลังสิใครอยู่เด้อ
ค่ะ
ผู้เบิ่งผู้ติดตามก็ติดตามไปเรื่อยๆเด้อเดี๋ยวสิพ้อเด็ดๆอีกระบาดนี่กำลังเริ่มต้นซื่อๆแล้วก็หกศูนย์น่ะมันไปออกกันนั่นเด้ออกอีหยังอันเพิ่นลงมาใหม่เห็นไหมสี่หกศูนย์
โอ้ เหรอคะสองตัวสามตัวอีหยังเพิ่นน่ะบ่คะปู่
เออสองตัวสามตัวเพิ่นนั่นสี่หกศูนย์
เหรอคะ
โอ้ยนี่มันถือคักถือแน่แต่ว่าบ้านเฮามันบ่มีดอกอยู่ในเดี๋ยวนี้มันบ่ทันมาฮอดบ้านเฮามัน
อืม
อยู่ในกรุงอยู่เด้อล่ะ
ค่ะ
ผู้มีก็มีแล้วผู้มีก็มีตรงพระเจ้าอยู่ทางไกลก็มีอยู่
ค่ะ
พระเจ้าโทรมาบอกอยู่แต่มันหังซื้อบ่ได้ที่ทางบ้านเฮาสำหรับรอบเงินล้านก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งส่วนเลขวิ่งก็เอาไปวิ่งสี่กับห้าหรือที่จับเป็นคู่มากก็ได้คือจังว่าหั่นเอาออกเป็นคู่
ค่ะ ค่ะ
เออออกเป็นคู่แต่แต่มันก็อั้นดอกอยู่นี่อั้นเลขเลขสามสามสอง
อ๋อค่ะปู่
จ่ายครึ่งเดียวจ่ายครึ่งหนึ่งอืม
ค่ะ
แต่ว่าผู้ซื้อลอตเตอรี่มันก็หังได้อยู่หรอกหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มีหรอก
ปู่บ่สำบายอีกแล้วติครับปู่
ได้จักเวลาแล้วตัวนั้นคนได้พอชั่วโมงแล้วบ่
<laughs> เกือบแล้วครับปู่
เออเป็นเป็นหวัดแล้ว
ค่ะค่ะปู่ได้ครับปู่ค่ะ
เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้แล้วเนาะถ้ารอบน้ำมนต์น้ำมนต์ผู้ไปเฮ็ดแล้วล่ะตัวนึง
ค่ะ ค่ะ
จะรอเบิ่งก่อนผู้เบิ่งขยายมันเบิ่งก่อน
ค่ะ
ขยายเบิ่งก่อนมันมันติดกันอยู่ให้เบิ่งก่อนเลขน้ำมนต์เอ้อเลขฝันก็บ่ทันฝันดอกเลขใบไม้ก็บ่ทันไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวมันออกอีกบ่บุญ
ค่ะ ค่ะ
คันออกอีกก็สิมันสิได้เฮอีกซะบ่
<laughs> ค่ะปู่
ใบไม้โอ้ยนั่งเฝ้าอยู่ตั้งหลายมื้อเด่นมัน
ค่ะ
ปลงใบขึ้นมาใหม่แหม
ค่ะ
อื้อเลขสี่ก็งามงามคือจั่งเราเขียนเอามันแฮ่งตัวน้อยๆตัวน้อยๆอืมสี่สี่หนึ่งมันคือบ่เป็นสี่สี่ศูนย์วะ
ค่ะ อุ้ยเนาะว่ามันสี่สี่ศูนย์นี่เนาะปู่เนาะ
มันเป็นศูนย์เนี่ยก็สิเข้าท่าอยู่สี่สี่หนึ่งบัดนี้ก็เลขออกมาแล้วคิดพ้อแมวเดะบัด
เป็นหยังครับปู่
แมวสองตัวแมวสองตัวนั่นงูมันไปขดอยู่กลางแมวน่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าแมวมันเป็นสี่หรือสองวะมันเป็นสี่ขามันก็เป็นสี่สี่ศูนย์สี่บ่วะ
งูไปขดอยู่กลาง
แมวเอองูงูมันไปขดอยู่มุ่นนุ่มปุ่มแมวตัวหนึ่งหยอกอยู่แทนที่มันสิคาบหัวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเลขออกมาแล้วโอ้ยแมวแมวกับงูคิดพ้อเลย
ค่ะ
ตัวออกมาตั้งแต่ลากบ่คิดพ้อ
ค่ะ
ก็บ่คิดพ้อได้ออกคลิปเลยมื้อนั้น
ค่ะ
บ่คิดพ้อเลยแหมงึดหลายเจ้าของ
ค่ะ
มันลืมมันเป็นคนลืมไวกะด้อมันเป็นโรคอิหยังบุนี่
อือฮึ
ย่างสิมาเอาของจั่งซี้ก็ได้ไปตั้งหลักใหม่พู้นเดะจั่งจั่งได้คืนจั่งได้อั่นนั่น
ค่ะปู่
จั่งว่าสิมาเอามีดไปฟันฟืนจั่งซี้ก็มาฮอดกุฏิลืมซ้ำกลับคืนไปใหม่
ค่ะ
ยืนตั้งหลักอีก
<laughs> ค่ะปู่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงส่ำนี้ล่ะเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
อืมก็อายุวรรณะสุขะพลังกินข้าวแลงแซ่บๆเด้อมื้อนี้ก็โชคๆมันๆเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสอง พอดีเลย
ค่ะ
อายุวรรณะสุขะพลัง อยู่ดีมีแฮงเฮงเฮงมันมันฝันดีๆเด้อ ถ้ามันถึงรางวัลที่หนึ่งอืม
ค่ะ
ครับฝันเกี่ยวประกอบ เลขปู่ปล่อยไป เลขเบิดเปลือบ่เข้าจักสำนักดอก
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
มีแต่คักๆดังๆเด่นๆ กะหมูก็ว่ามันสันก็ว่าตอนเนาะ
ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง สำบายดีเบิดเปลือเจริญพ
ขอบคุณค่ะผู้การนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจาก ปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะปู่เรากลับมาวางแนวทางทั้งล็อกคำเสียนแล้วก็ล็อกเงินล้านนะคะ พี่น้อง ล็อกข้ามเสียนแล้วก็ล็อกเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะงวดที่ผ่านมานี่ล็อกเงินล้านตัววิ่งเข้ามานับกันสามกับสองนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยจับคู่ให้สี่กับห้าพร้อมนะคะสำหรับ ล็อกเงินล้านฟังทางนี้ล็อกขามเสียนนะคะ พี่น้องคะปู่เราก็จะเน้นๆให้นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ที่ปู่บุญมีอ่ามาเว้าสู่ฟังนะคะจังใดก็ให้ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ